สวัสดีครับ พบกับช่องวิถีลูกบ่าวหล้าอีแม่นะครับ วันนี้ลูกบ่าวหล้าอีแม่พาทุกคนมาเซาะเห็ดนะครับผม เห็ดออกแหมแล้วเนาะครับเนาะ เปิ้นว่านะครับ วันนี้ได้ครับ นี่ครับผม นี่ครับ เห็ดบานอยู่ตางบนนะครับ ตางลุ่มก็มีเห็ดจี่อยู่ครับ ส่วนมากจะเป็นเห็ดไข่ขาวไข่เหลืองนะครับ ได้เห็ดโคนปลวกหมู่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ มาเจอนี่แล้วครับผม นี่ครับ วันนี้บ่ได้ถ่ายตอนต้นนะครับ คนนักครับผม <laughs> นี่ครับผม มาเจอไข่เห็ดไข่ขาวนะครับ เป็นไข่มันนะครับ โอ้โห แก่นใหญ่ๆ เลยครับ สามแก่นนะครับ หั้นสองแก่นนะครับ เจอก่อยครับผม คนหลายครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับ นี่ แก่นน้อยๆ นะครับ นี่ครับผม โห ไข่ใหญ่ๆ เลยนะครับ โต เทียบกับหัวแม่มือผมผ่อนะครับ โอ้ แก่นนี้แก่นใหญ่ครับ งามๆ เลยครับ ดู นี่ครับ นี่ครับ แก่นน้อยๆ นี่แหมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่สองแก่นครับ งามๆ เลยครับ ป่าแตกนะครับวันนี้ คนนักครับ เห็ดก็มีครับ แล้วแต่ดวงครับ หมานใผหมานมันครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วแต่ดวงครับ ป่ามันกว้างเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้โห แก่นนี้ก็แก่นใหญ่นะครับ จี๋มันนะครับ กับไข่มันนะครับ ไข่เห็ดไข่ขาว โอ้โห มาๆ เลยครับ เห็ดบานก็นักนะครับ นี่ครับผม มาครับ ไปต่อกันเลยครับผม มาครับ เจอนี่แหมแล้วนะครับ นี่เป็นเห็ดบานนะครับ นี่ครับ เนี่ย เห็ดไข่ขาวนะครับ มันบานแล้ว นี่ครับผม นี่ครับ เจอหั้นแหมครับ นี่ครับ อันนี้กำลังงามนะครับ ยังบ่บานแต๊เตื้อนะครับเนาะ นี่ อันนี้ยังบ่บานแต๊เตื้อนะครับ นี่ครับ แมงกิ๋น หมานๆ เลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้มันบาน บานแล้วครับ บานแก่แล้วครับ โอ้โห ดอกอย่างใหญ่เลยครับนี่ ผมจะมาเอานะครับเนาะ นี่ครับ มันบานใกล้จะเน่าแล้วครับ โอ้โห มาครับ ไปต่อเลยครับผม มาครับ ผมเจอของดีครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ของดีราคาแพงครับผม นี่ เห็ดโคนครับผม เข้าตี๋นมันนะครับ <laughs> หมานๆ ครับผม ดอกหนึ่งครับ สีท่าจะแก่ไปหน้อยละ <laughs> กิ๋นได้อยู่ครับ นี่ครับผม หมานๆ ครับผม เห็ดโคน มาครับ ไปต่อเลยครับผม มาครับทุกคน ผมมาเจอของดีเนี่ยนะครับ นี่ครับผม โอ้โห เห็ดโคนครับ โอ้โห ดอกใหญ่ๆ เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับผม ป๊าด นี่ครับ โอ้โห โอ้ เห็ดบานกะนักนะครับ นี่ครับ โอ้โห หมานๆ ครับผม ยังมีปุ้นแหมนะครับ ปุ้นนะครับ ดู หั้นแหมครับ โอ้โห ก่ำลังจะกลับแล้วนะครับ หมานๆ เลยครับผม โอ้โห นี่ครับ โอ้โห <laughs> ผมก็ว่าอย่างขาวๆ นะครับ เลยเดินเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาถุงนะครับ ใส่นี่บ่ได้แล้วครับ อื้อหือ หมานๆ ครับผม ไล่เดินกลับบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ โอ้โห มอๆ เลยครับ นี่ครับ ดอกน้อยๆ นี่ก็แม่นนะครับ หมานๆ เลยครับ นี่แหมนะครับ ป๊าด สามหมู่นะครับ ปุ้นแหมนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ จีมันก็แล้วออกครับ นี่ครับ มันๆ เลยครับผม ดูครับ ถ้ามาเห็นจ้าแหมน้อยนะครับ ผมว่ามันน่าจะแก่จัด มันจะยุบไปแล้วครับ นี่ก็เริ่มแก่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาเป็นหมู่แล้วนะครับ เริ่มแก่แล้วครับ นี่ครับ จีมันก็มีนะครับ ครับ ผมบ่ได้เอาไม้ขึ้นมาตวยนะครับ <laughs> เป็นหยังครับ ไว้ให้มันออกต่อไปครับ นะครับ โอ้โห ปุ้นเห็นครับเนี่ย มันอุกน้อยครับเนาะ อุกครับ โอ้โห เป็นเห็ดโคนหมู่นะครับ นี่ครับผม งามๆ เลยครับ นี่ครับ หมานๆ เลยครับผม นี่ดู ใกล้จะแก่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เต็มถุงนะครับ ยัดกั๋นไปเนาะ <laughs> มีตี้ใส่แล้วครับ นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับ เต็มถุงเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห หมานๆ ครับผม นี่ครับผลงานลูกบ่าวหล้าอีแม่ไปเซาะเห็ดนะครับ นี่ครับผม นี่เห็ดโคนนะครับ ได้เยอะอยู่ครับ มีตึงเห็ดโคนหมู่ เห็ดโคนปลวกนะครับ นี่ครับ เห็ดโคนปลวกครับ ตี๋นใหญ่ๆ เลยครับ อันนี้เห็ดบานครับ เห็ดไข่บานครับ นี่จี่ได้ประมาณนี้ครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เหลืองไข่ขาว นี่ครับผม วันนี้ได้นักหน้อยนะครับ คนกั๋นนะครับ ต๋อนแรกๆ บ่ได้ถ่ายหื้อผ่อเนาะครับเนาะ <laughs> คนนักแก่ เนี่ยมาตันเปิ้นนะครับ นี่ครับผลงานครับผม หมานๆ เลยครับ นี่ครับ เห็ดโคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหื้อลูกบ่าวหล้าอีแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม